น้องนกนะ
น้องนกครับ
น้องนกอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
33ค่ะ
33
กินอะไรมา
พี่อายุ33
พี่ดูดิหน้ายังเด็กอยู่เลย
โอ้โห20 ก็แก่ไปแล้วนะครับดูไม่น่าถึง20
ตอนแรกผมนึกว่าผมนึกว่า18
โอ้โห
อุ้ยอายุเท่าไหร่ 18 เลยเหรอลูก
เข้าล็อก
33เขาบอก33
รับรีวิวสินค้าไหมล่ะ
ถามจริงถามจริง
ค่ะ
ทำไงเคล็ดลับบอกเคล็ดลับเราสิ
กินน้ำพริกเจ้า
กินน้ำพริกเหรอคนจังหวัดอะไรคนจังหวัดอะไร
เจียงไฮ้เจ้า
คนเชียงรายคนเชียงรายอาจจะอากาศดีเนี่ยผมว่า
อากาศดีตัวเล็ก
เมียผมก็ตัวเล็กนะแต่หน้าย่นแต่เด็กเลย
งานอะไรครับ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องที่ไหนตามไหน
ประมาณจะเป็นลูกกรุงค่ะ
ลูกกรุง
และเพลงเก่า
เก่าๆเลยเหรอ
เก่า
เช่นสวลีอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหรอ เฮ้ยพี่ร้องเพลงสวลีร้องเพลงแนว
เชียงรายเก่าๆค่ะ
ชื่อร้านเชียงรายเก่าเก่า
เก่า
เชียงรายเก่าเก่าอ๋อ
เสียเปรียบสินี่เขาหมอลำเลยนะ
แต่เขาไม่
เพลงอีสาน
แน่เราไม่แน่หรอกพี่หอม
พี่หอม
เพลงนี้ใช้ภาษาอีสานเยอะหอมจะให้เป็น guideline กับน้องๆ
เชิญ
งานดอกฟ้าเมืองเลยเราเพิ่งเจอกันผูกสะพานรักมา
เดี๋ยวนะพี่มีบัตรแพทย์นะ ว่าปอดเสีย ปอดคงหายไปข้างนึงน่ะ
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้
เทคนิคของการร้องลูกคอนะคะ
นี่ดูเขา
งานดอกไม้เมืองเลยรักให้เจอกันจากจำปานักแน่
พอมีเวลาไหมวันนี้พอมีเวลาไหมใช้บัตรร่วมกัน ใช้บัตรร่วมกัน ว่าจริงเชียว
โอ้โห
ถูกต้องแล้ว ยกเสมอถูกต้องแล้วลูก
ถ้าบอกเป็นมวยที่แบบ ผัดกันแลกหมัดนะคะหอมมองว่าคุณจ๊อบแบบเหมือนพี่จินย้อนไปที่เพลงนี้กำลังดังๆเพราะว่าเสียงพี่จินจะแข็งแรงแล้วมีความบุกแต่นกเนี่ยเหมือนพี่จินตอนนี้ที่มีความหวานเวลาร้องเพลงนะคะแต่พอเป็นจังหวะช่วงหมอลำจ๊อบทำได้ดีแล้วฉีกความเป็นตัวเองออกไปเลย ก็เลยให้จ๊อบค่ะ
โอเค
คุณจ๊อบพอมาถึงรอบชิงเนี่ยโอ้โห
ทำได้ดี
ดีมากๆ
ครับ
ขณะที่คุณนกนั้นดีอยู่แล้วก็ยังดีขึ้นมาอีก
ครับ
แต่ว่าผมให้คุณจ๊อบตรงลูกแข็งแรงและในใจลึกๆอาจจะแก้มือให้กับคุณจอยด้วย นะครับอาจจะมีแรงขับเคลื่อนมีพลังขับเคลื่อนตรงนั้น
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าผมไปเชียงรายผมต้องแวะไปที่ร้านเก่าๆอะไรเก่าๆนะครับ
เชียงรายเก่าๆ
เชียงรายเก่าๆแน่นอนครับคุณนกครับ
คู่นี้ไม่ควรจะชนะขาดควรต้องชนะแบบนี้แหละค่ะสูสีแบบนี้แหละคือต้องบอกว่าเพลงรักสลายดอกฝ้ายบานเนี่ยเป็นเพลงที่ดังมากๆของคุณจินตราเพราะฉะนั้นเสียงของคุณจินตราที่ร้องเพลงนี้ ไว้นะตอนนั้นเนี่ย
ครับ
โอ้ทุกคนจะจำได้เลยว่าจะออกมาใส่ปิ้งเหมือนที่น้องจ๊อบร้องในวันนี้เลยแต่น้องนกเอางี้ถ้าเกิดเป็นการประกวดนางงาม
ครับ ครับ
จ๊อบเนี่ยได้เลยนางงามดอกฝ้ายบาน
ครับ
แต่น้องนกนี่รองอันดับหนึ่งแถมขวัญใจช่างภาพไปอีกด้วย ต้องแบบนี้เลย ต้องให้อย่างนี้เลยเพราะว่าน้องนกร้องตอนนี้เหมือนพี่จินตอนนี้เลยนะ บอกให้เลย แต่บอกว่าแหมเสียงของน้องจินเนี่ยตอนที่ร้องรักสลายดอกไฟบานมันติดอยู่ในใจมันจำได้แม่นไงพี่
ที่ให้คะแนนน้องนกเนี่ยเพราะว่ามันมีความหวานเหมือนกับคุณจินตลาตอนนี้แล้วก็เขาก็มีลูกเล่นลูกหยอดแบบสู้ตายอ่ะดูแล้วก็มันเพลินก็น่ารักด้วยแล้วก็เหมือนด้วยครับ
ผมว่าเก่งทั้งคู่นะ แต่สิ่งหนึ่งที่น้องจ๊อบหรือว่าน้องจอยน้องไก่เนี่ยก็ไม่มีแต่น้องนกมีอยู่คนเดียว
คือ
หางเสียงหางวัก
ทำไมฮะ
ไอ้ลูกขาดของเขา เนี่ยน้องนกเหมือนเป๊ะเลย เพราะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่คนรู้จักจินตลา
ที่คุณให้เพราะว่าเขาเก็บรายละเอียด
แค่ปลายวักแค่นั้นซึ่งถ้าไม่มีตรงนั้นผมก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเหมือนกันนะ
โอเคขอบคุณมาก มาเถอะ
น้องจินมา
ไม่กล้าจะเลือกเลยเหรอ
นี่จินพูดตรงๆเลยนะจินพี่ตั๊กกดดันใช่ไหม ใช่ไหม
อ้าวไม่คุยกับ
เป็นแฟน
ทำไม
จะไม่เลือก
คือหนูฟังดูนะคะ ก็มีความสามารถทั้งสองคนเลย
ทั้งคู่แหละทั้งคู่แหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ให้การตัดสินนี่ยากมากสำหรับชีวิตจริง อันนี้หนูยอมรับค่ะหนูเป็นคนไม่กล้า
หนูให้เสมอก็ดีแล้ว
ค่ะหนูก็เลยคิดว่าทีนี้หนูก็ฟังดูน้องเขาขึ้นมาแล้วก็ผิว ขึ้นมาใหม่ๆบางทีหนูก็ฟังดูเหมือนกับสู้น้องไม่ได้ทีนี้พอทีนี้ช่วงตอนลำอะค่ะจ๊อบอะค่ะ เขาเป็นคนเสียงแข็งแรงมากๆแล้วเขาก็มีอารมณ์ในการร้องแบบเหมือนมัน
คือตอนลำเขาทำได้ดีกว่าว่างั้น
ใช่ค่ะมันหนูก็เลยมองว่าเอ้ยนี่ก็ดีนี่ก็ดีแต่
ก็ให้เสมอไปสิ
ไม่กล้ายกเสมอใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปตบมันเลย
นี่ไงโดนกดดันไว้เมื่อกี้คือไม่กล้ายกเสมอ
จินจ้า พี่ดูเลวๆไงก็ไม่รู้
โอเค